ถูกๆคือผมจะมีเพลงติดเพลงดังในภาคใต้อยู่ประมาณสามเดือนก็สักเพลงสามเดือนก็สักเพลงอะไรประมาณนี้
ออกบ่อยเหรอคะ
ก็ออกบ่อยออกตลอดเลยครับ
อยากฟังแล้วสิ
อยากฟัง
ถือ
ไม่ใช่
อย่างสมมติว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ครับ
ประมาณสี่สิบนะครับ
สิบกว่าปีมา
อ่าสิบปีมาแล้วก็เพลงนี้ ชมพูยาวันออกดอกลงลูกแดงเพลินน้องนางยังไม่ลองเพลิน หรือไปเดินโชว์ทำโก้เมืองกรุง คือพูดถึงพูดถึงผู้หญิงที่แบบไปอยู่ต่างจังหวัดไปอยู่กรุงเทพ
ค่ะ
นะครับพอหลังจากตั้งปีสี่สิบเอ็ด
ครับ
ก็จะมีเพลงดังชื่อเพลงอดีตรักบ้านนา เดือนเส หอมช่างครั้งทำนาข้าวเบาเบาชวนเช้าที่เมา เคยยอกยาวเมื่อคราวอยู่นา อะไรประมาณนี้
เห็นเห็นสังเกตว่าแต่ละคนจะเงียบเพราะว่าทุกคนไม่เคยฟังเลย
แต่บางคนก็รู้นะใช่ไหมอ่าบางคนก็ได้นะ
อ๋อ
เขาพยักหน้า
นี่บ้านอยู่ใต้ฮะบ้านอยู่ไหนจ๊ะ อยู่สุราษฎร์
สุราษฎร์
ไม่ต้องถามต้องถามคนใต้รู้จักจริงๆใช่ไหมฮะอ่า อ่า
อ๋อ
มีแต่คุณนั่นแหละแค่เพชรบุรีมันมันแข็งแรงใต้
ยังไม่เคย
คือมันอีกยังไม่ได้ลงไป
เดี๋ยวพี่พี่ค่ะไม่มีเพลงที่แบบจังหวัดสนุกสนุกแบบที่เรา
อ่าพอหลังจากนั้นก็จะมีเพลงเพลงนี้ก็จะดังมากอีกชื่อเพลงน้องน้ำผึ้ง
อืม
กันละยา นาวานซึ่งชื่อน้องน้ำผึ้งนะเป็นคนใต้แม่ชมตรูอยู่งามเพิดพรายอายุ
ร้องได้ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องขบวนขบวนได้สองสามคำได้
ได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะ
อ่าไม่ได้เริ่มต้นเริ่มต้น
เฮ้ยเออ
มามามาแค่มามาแค่แค่นิดมาตะนองมาแต่หายไม่ลุยเยอะ
อ่ะ
เอาเริ่ม
กันไม่ กัน
ไหลยางนาว่านสื่อชื่อน้องน้ำพึ่งเป็นคนตา
เห็นไหมพอ
แต่ว่าอยากจะบอกว่าร้องคีย์เดียวเลยนะเมื่อกี้ เอาตบมือให้เพื่อนด้วยจ้า
แล้วก็พอหลังจากนั้นก็จะมีเพลงอย่าง ดึกดื่นฟังเสียงคลื่นทบฟัง จำเสียงน้องสางเมื่อคืนนั่งตายซ้อนนี่เป็นเพลงที่คนใต้รู้จักหมดเลยอย่างเงี้ยครับ ฮะเพราะว่ามันไม่ไม่ไม่ถูกมาเผยเปิด เผยในในในกรุงเทพก็เลยไม่มีคนรู้จักไง
ทำไมถึงไม่คิดจะเอามาเปิดเผย
เผยเปิด
เผยเผยเปิดเปิดเผยให้คนทั้งประเทศรู้นะคะ
อ่ะอีกเพลงหนึ่งอีกเพลงอีกเพลง
อีกเพลง
เพ่นใจ ตะนองพี่ล่วงแก่แล้วน้องเออน้องแก้วแก่แล้วตั้งยี่สิบวา หยิบบัตรมาแล้วเบลอแท่สี่สิบเจ็ดกว่า แกแล้วแก้วตายังหาเมียไม่ได้เลย
ไม่ไหวแล้วครับคุณผู้ชมครับไม่ไหวแล้วผมว่าเรื่องราวของคุณเอกชัยสนุกสนานมากๆแล้วหยุดไม่ได้หยุดไม่ได้แค่วันนี้ด้วย
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าสัปดาห์หน้าค่ะเราจะกลับมาพูดคุยกับคุณเอกชัยศรีวิชัยต่ออะไรคะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดหมดหมดก่อนหมดก่อนหมดก่อนเดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อกัน
หมด
อืม
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าค่ะเราจะกลับมาพูดคุยกับคุณเอกชัยศรีวิชัยกันต่อนะคะเราจะพาคุณผู้ชมลงใต้ค่ะแล้วก็ไปดูการทำงานการเตรียมงานการเตรียมคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่ของคุณเอกชัย
พร้อมด้วยสาวสวยคนสนิทแต่จะเป็นใครนั้นต้องติดตามชมไม่ได้เลย
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณเอกชัยศรีวิชัยไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ จันทร์พันดาวคืนนี้หมดเวลาลงแล้วและกลับมาสนุกสนานได้ใหม่ในคืนวันจันทร์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ที่ยกให้ไม่เลยที่จะเล่นให้ตาแดง อย่าให้เงินวันทองมองเพิ่มของใจ ถ้าที่ว่าหลักไม่มีใคร ถ้าทำผิดแล้วเราคงผิดใจจะบอกว่าคนตายไม่ใช่ควายนะน้องที่ไม่ใช่ควายน้อง